กูคุยโลกเน็ตได้ละ
ดำในกล่องไม่ดำ
อย่ามาไกลอย่ามาไกลไทยออกไกลๆหน่อย
บ่ต้องสู้นะบ่ต้องสู้
เราสู้นั่งหาย
มึงก็บอกไปนะแม่วิธีการเอางู
บ่ อย่าบอกอย่าบอกอย่า
ป้ากลัวตัวนี้ง่ายหักแกสู
นั่นได้ได้
ตัวตัวอะไรครับแม่งดิ ตัวอะไรครับนั่น
เฮ้ยแมง ปาดแมงเอ้ย
ดูดูครับ
แมงตอนมึงเนี่ย ดูครับดูครับ
ลุงงูครับ
จับแม่จานจับหางฟาดเลย
หาหัวมันยังไม่เห็นครับ
ปาดแมงกูเก่งมือวิ่งมือวิ่ง
ชายมันตรง
ป้าตัวงูแม่ปาดแมงเอ้ย ตัวแมง
จะตอนนี้เขาจะเอาตัวเป็นนะครับ เขาจะจับแบบตัวเป็นๆนะครับ
นี่
ช่างบี้นะครับ
บี้ครับ
บี้สังคังครับช่างบี้สัง
บักคายมันเห็ดไปทัวครับ
บางทีมันเป็นเป็นพิบาลแล้วครับ
พี่บ้าทำทางครับบิ๊กมันกัน
ทำไมประสาทได้นี่
ปักประสาท แม่งเดี๋ยวทิศ
เดี๋ยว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 ชิบเลิกวุฒิชิบเล่
อาดแม่งดูฟองแม่งนี่วัดเนี่ยตัวเออหูอีน้องกูเด้อ ปลาหัวมันหมดอ่ะ เห็นป่ะ อย่างหูอีนี่เสือมันกูว่าเมื่อไหร่
กูเนาะ
บักได้บักดำมันเนาะ
กูแม่แม่ด้วยกันชอบมาได้ว่าเดี๋ยวเสียก็เลยมึงได้ยินเหรอบ้ามาได้
ไม่เห็ดใส่ห้องเลย
อย่าอย่าตายแล้วอย่าตายสั้นเราเนี่ย
ตายแต่เด้อกูตายแต่เด้อกู
โอ้ ตายหนูนี่เนาะ
หยอกมันไปตัวนะ
โอ้
เอาฟาวฟาวเดียว
เอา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 ก็บ้านนี่กินเวียนไหม
คำไม่จ้า
เออเอาเลย
ตัดคอขาดได้แล้ว
เอาแทนเลยนะเนี่ย
ผมยิงแหมปืนไหม หาหัวสับเลย
พ่อหัวซับข้อหนด
มันเลียนออกมาเลย
อะไร
กูจะเยซับตัว
ดึกเตอร์ซับจิบเลย
กูเรียนหรอกูอ่ะโอ้ยเนี่ย โอ้ย โอ้ย
กูแถไปเลยเนี่ยแถไปเลยเนี่ย
กูเดินกูเดินต้องผ้าไว้ไหมไอ้กองจังข้างไหน ให้เนาะ
บ่ได้กันวะ
หัวมันเดี๋ยววะ
หัวสับ
ง่าออกรถง่าออกรถ
โอ้ยอย่ามาบ่ายน้ำกูเลย กูอยากไปทางหัวอยู่แบบ
กลมลงแล้วนะ กูขุดไหม
ไปข้าง <laughs> สอยไปข้างอีกแล้ว
ครับเดี๋ยวจานใช่แล้ว อ๋อหูนี่ได้กูว่านี่ บ่ไว้นี่อยู่ได้บี้มันอยู่คนนี่ เมื่อเขาแน่เดียว
นี่นะ
คือได้
อันหูนี่ไปแม่จู
กูคนข้างนี่
ไอ้กูได้มันไรหูนี่
โอ้จานมันกันนะเราเดี๋ยวมาซอยสิดาเจ้านี่
เฮ้ยอยาก ได้
สวัสดีครับนี่คือ
จะไปกินได้วะนี่
เอางู
ทำไม
แบบ
ชาวร้อยเอ็ด
เออ เออ
หนังมันอ่ะ
เต๋
เปิดหูนี่ได้จาน เขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวงู
ลงลงรางกูน่ะ
ไม่กล้าไปดิ
ไม่ถึงเทิงลงราง
คนหนาวะ เป็นไหน
ดาบต่อดาบ
เป็นไหนวิลาไหลอ่ะ ทำไม
โอ้ย
เจ้า
อย่ามาคน
เจ้าบอกไม่เสียแมว
ซึ่งเผ็ดเลยบัด ซึ่งเผ็ดเลย
โอ้ยใช่อยาก
บอกกูจะลูกซ้อมเผ็ดยิ่งแพ้มาด้วยนะ
มาลูกไหวนะ
ลูกซ้อมเผ็ด
เดี๋ยว
เนี่ยกิน
เชื่อเลยเชื่อเลย
คุณไหมขอนก่อนนะ
โอ้
ลงรางไหม ลงเนี่ย
เป็นยังไงเนาะลีลาหลายเห็นป่ะ
เอาสาวกูเห็นตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะโมเมนต์น่ะ แค่นึงกินหอยเจ้าใจเยอะ
กูตั้งในผู้ใดวิเขาใน
เนี่ยเนาะ
เฮ้
เฮ้ย
นี่หมดเลยดิ
เราอยู่ทางไหนอีกเด้
เออลงรางนะหูใจดี
เอออยู่นี่แหละ
สวัสดีครับพี่น้อง
มึงทายไปที่ไหนที่ทาย
แม่กูเดินหนีไปท่านนี่
ออกไอ้ดำมึงอ่ะ นี่มาขวางข้างดาบดำกูอีกแล้ว
ก็บอกงี้แมวผมเผาเดียวเป่าเนาะ
ได้ได้ บ้า
ตั้งมาไว้ไม่กลัว
ยังท้ายในหู้
ไหนวะเนาะ
เพราะว่ายี่มึงนี่ได้ดิเพราะว่านี่มึงเจ้าคุดเลย จะลองอ่านหุ้นอะไรเหรอจะลองคนขาวดำมั้งเออ
นี่โคตรได้น้อยเป็น
ได้หนูสิบแปดตัวยังอยู่หมองก็มันคือเดี๋ยวนี้ได้เนาะ เห็นไหม
พ่อกินพิซซ่า เอาจากเหลือมันลองหัน
เป็นใจไปมา
แค่ไหนนะฮะ
แม่นี่ไปสอนเลย
ลงเลยดำเพราะว่ามันสองอยู่
โอ้นี่ดิ
นี่ต้องคุย
เออ
ปืนมาปืนมาปืนปืนปืนไปปืนกัน เอาปืนปืนเอายิงไปทางไหนเอาเนาะ ไปเดี๋ยวไปเลย
นะครับ เอาแล้วนะครับเห็นตัวแล้วตัวใหญ่มาก ใส่บุ
โอ้หมดแดงลางออกมาเลยวะ
กินพิซซ่า
ได้ขากันนะ เออนั่นแหละครับ
บาดหมดเลย
หมดเยอะแยะเออ
เห็นโตนวะ
เห็นมัน
บอยทางกันนะ
หมดลังออกมาเลยวะ
เออ
โอ้ด้ามจริงๆเนี่ยวะ
เอาไว้ไว้ไว้ท่านั้น
โอ้เป็นตัวนี้เดี๋ยว
คงไม่นะ
มือปืนของเรานะครับช่างโยคลาสสิก
เห็นไหมพี่ก่อนเลยก่อนเลยอาจารย์
นี่ก็ช่างบี้ช่างดำและช่างโตแล้วผมช่างโน่คลาสสิก คลาสสิกมองได้ปะ
นี่เนาะ
ไม่ต้องยิงโยต้องยิง
นี่เลยเนี่ย
เฮ้ยแม่งไปกันเลยน้ำบางทาง
ผมต้องมาตั้ง
ผมมีถุงยางครับ เอาถุงยาง
ยางทุบหัวเลย
เออ กูเดี๋ยวมานำวะ
เอาตัวเอาเอาอีกกูไม่นะ
โอ้ยบริไก่กินโอ้ยตุเรศไร
เอา
เอามาดิ
ไม่สุกค่อยเลยล่ะ
ก็บอกมันเป็นเป็นเป็นวัตถุที่บ่น่ามันน่าจะเอามาเล่น
เอาถุงยางสุกหัว
เฮ้ยนะ โอ้โห
เอาตายหรอ
ยิงบ่ยิงบ่ ยังหัวแปะเด้หัวแปะยิงบ่ยิงบ่
เออ
ทิ้งนะทิ้งนะทิ้ง
ยิงเลยยิงเลยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ออกออกพี่ออก
แล้วกูเห็นหางมันแล้ว
เดินนี่หากัน
ออกได้สูง
เออผมมีจับฟาดหางเนี่ย
มาสนามเตรียมเลย แมวมันปีเปื่อยยังอย่างนั้นไม่เอ็นเลย
มาตายเหรอมาตายเหรอ
แล้วปูแม่
หางรู
ป้ามองแมงหางตรงนี้แมง
มึงขาดไปเลย
เอามันสองตัวถึงที่เจ้าแบงเถอะ
เอาแม่งเอ้ย โอ้ปงี้มันไหนตัวนี่
ทำได้เหมือนกันเหรอ
ไอ้บีแจ๊คเลี้ยงไอ้บี
น้อยก็ตุกตัวคุณเนาะ
เอาพี่เอาฟาดหัวเอาทุกอย่างทุบหัวมา
ตัวใหญ่เพิ่นนะ
ฟาดไฟฟาดไฟพอ พอพอ
มันเปียซื้อ ห้าขวบ ไอ้ปูกูเรียกว่ามึงว่า
โอ้แล้วพอดี
ถ้าเดี๋ยวมันจะมาหยับ
ว้า มึงไง